นังนายนาภิรามัง สังสารจักกมัทนังวรธรรมจักกัง จักกังกิโต รุจาระนังศิรสานามามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงกล้าว ซึ่งพระโลกนาถเจ้า ผู้ทรงปราศจากเหตุที่ควรดูหมิ่น ทรงเป็นที่พึ่งของผู้อนาถาไม่มีประมาณ ผู้หมดจดทรงมีพระเนตรอันหมดจดดี เป็นที่น่าอภิรมย์แห่งนายนา ทรงมีพระธรรมจักรเป็นเครื่องย่ำยีสังสารวัฏ ทรงมีพระอุรุสำหรับเที่ยวไปกำหนดด้วยจักษุ เน คัมมามันมะมันตะภรวาริตราคยักขัง เมตัมพุสาสมิตโกธรรมหาหุตาสัง ปัญญาปฏิปหะตะโมหะมหันตการัง โลกัตถจารุปตะ ละสานามามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการด้วยเสียงกล่าว ซึ่งพระโลกนาถเจ้าผู้ทรงมียักษ์คือความกำหนัดอันพระองค์ทรงห้ามเสียแล้ว ด้วยกำลังแห่งมนต์คือเนคขมมะ ผู้มีไฟกองใหญ่คือความโกรธ ดับด้วยด้วยน้ำคือพระเมตตาทรงมีความมืดมนใหญ่หลวงคือโมหะอันขจัดเสียแล้วด้วยประทีปคือพระปัญญา ทรงเป็นดุจกองทองอันประโยชน์แก่สัตว์โลก มหาการุณิโกนาโถ อิตายะสัพพปานินัง ปุเรตว เทโววัสสตุการโต มหาการุณิโก นาโถ สุขายสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะ เทโว วัสสตุทานาโส ได้ทรงบรรลุสัมโพธิญาณอันอุดมแล้ว ด้วยความกล่าวคำสัตย์นี้ขอฝนจงตกลงมาตามฤดูกาล พระบรมโลกนาถทรงมีพระกรุณา ทรงยังพระบารมีทั้งสิ้นให้เต็มแล้ว เพื่อความเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวง ได้ทรงบรรลุสัมโพธิญาณอันอุดมแล้ว ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอฝนจงตกลงมาเถิด สุภูโตจะมหาเทโล มหากายโยมหาโวทโร นิรวันโนมหาเตโชปวัสสันตุวลาหกัง อันหนึ่งพระมหาเถระชื่อสุภูติ มีกายลำสันมีทองพรุย มีผิวดังนิลมีเดชมาก ด้วยเดชแห่งพระมหาเถระนั้น พระราหกเทพบุตรทั้งหลายจงให้ฝนตกลงมาเถิด ฉันนาเมกุติกาสุขา นิวาตาวัสเทวยาทาสุขัง กุฏิทั้งหลายของเรามุงบังแล วอยู่สบายกันลมได้ จิตตเมสุสมาติตาวิมุตตาอาตาปิวิหารามิวัตสเทวาติ ดูก่อนเทพบุตร ขอท่านจงให้ฝนตก สบายเถิด จิตของเราตั้งมั่นดีแล้ว เรามีความภาคเพียรอยู่ขอท่านจงให้ฝนตกลงมาเถิด อนุสริตวาสตธรรม ปรมัตถวิจินตยา อากาสีสัจจกริยังยะโลเก ทุวัสสสตัง เราตามระลึกถึงพระธรรมของสัตบุรุษ แล้วคิดค้นอยู่ซึ่งอัตอันยิ่ง ได้ทำสัจจกริยาใด เป็นธรรมอันมั่นคงยั่งยืนในโลก ยะโตสลามิอัตตานะ ยะโตปัตโตสมิวินยุตัง นาพิชานามิสันจินจา เอกปานัมปิ สิตัง เมื่อใดเราระลึกถึงตนได้ เมื่อใดเราถึงความเป็นผู้รู้เดียงสา เมื่อนั้นเรารู้ตัวอยู่ไม่ได้แกล้งเบียดเบียนสัตว์แม้แต่ตัวเดียว ด้วยความกล่าวคำสัตย์นี้ขอมหาเมฆจงยังให้ฝนตกลงมาเถิด เอ เต นะสัจจวัชเชนะ ปะชุนโน อภิวัสสิยา ทะทะละนินนันจะปุเรนโต คะเนนะอภิวัสสิยา เอวรูปังสัจจเสชละภละสสิโต สัจเจนะเมสโมนัตถิ เอสาเมสัจจปารมีติ ดูก่อนปชุนนะเทพบุตร ท่านจงคำรามให้ฝนตกลงมายังขุนทรัพย์ของกาให้ชิบหาย ท่านจงรุกรานกาเสียด้วยความโศก เมื่อความสัตย์อันประเสริฐเราได้ทำแล้ว ฝนได้ตกลงพร้อมสัจจกริยานั้น ตกไปทั่วแผ่นดิน ทำที่ดอนและที่ลุ่มให้เต็มไปด้วยน้ำ เราอาศัยเดชและกำลังแห่งสัจจะ แล้วทำสัจจะกริยาเห็นปานนี้ และความเพียรอันอุดมได้ยังมหาเมฆให้หลั่งฝนตกลงมาแล้วสิ่งที่เสมอด้วยสัจจะของเราไม่มีนี่เป็นสัจจะบารมีของเราดังนี้แล้ว สัทธัมมราชมปราชิธรรมเสนา ธรรมเตชะหะ ระสุโคระเสนัง สัทธัมมเทศนมโนหะระเพลิโคสัง สัทธัมมสารมกุตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงกล่าวซึ่งพระโลกนาถเจ้าผู้ทรงเป็นสัทธรรมราชา ทรงมีธรรมเสนาอันไม่พ่ายแพ้ ทรงผจญมารและเสนามารผู้เหี้ยมหาญ ด้วยเดชแห่งพระสัทธรรม มีพระสัทธรรมเทศนา อันกึกก้องดุจเพลีที่จูงใจ มีพระสัทธรรมอันอุดมเป็นมงกุฎ ยุตตังคุเนสิสกะเลหิสุมินตะมะเรหิ โทเสหิมุตตมะกิเลหิสวาสเนหิ พยามาปภาคจิตภาสุรลักขณาภา มาโลปโส พิตานุสิรสานามามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงกล้าว ซึ่งพระโลกนาถเจ้าผู้ประกอบด้วยพระคุณทั้งสิ้น ปราศจากมลทินพ้นโทษทั้งมวลกับทั้งวาสนา มีพระกายงดงามด้วยพระรัศมี มีลักษณะอันรุ่งเรืองซึ่งประดับไปด้วยรัศมีข้างระวาง ปัญญาทิวาวินิคตเทศนาภัง นินลุตตสัพพปะละวาทะคะนังทะกาลัง กาลุญญวารินานิวาริตะโลตาปัง ทุกขังคิชา วิสรังศิรสานามามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงกล้าวซึ่งพระโลกนาถเจ้าผู้ทรงกำจัดปรวาสอันทำความมืดคลุมทั้งปวงด้วยแสง คือเทศนาที่ พระออกจากดวงอาทิตย์ คือปัญญา โลกพระองค์ป้องกันไว้ด้วยน้ำคือพระกรุณา เยยัญชนังสกละเมวังปริตขสีตัง ชานาตาหิยานา กรุณาหิมหาชวาหิ โลกันสทุกขมวะทุยะสุข ปนายะหิง โลกัตขนาธรรมตุรังศิรสา นามามิ ข้าพ ควรตรัสรู้ทั้งสิ้น ด้วยพระญาณและพระกรุณาที่เกิดขึ้นอย่างว่องไว ผู้ทรงบำบัดทุกข์แล้วประทานสุขแก่สัตว์โลกหาผู้เปรียบปราณมิได้ในโลก พยามาปภาวรายจารุสุรินทจาปัง ปุณณารุรังสิวิสลุญชลวิชุชารัง ธรรม ภูวุฒิชนิตังมิตาสาธุสะสัง สัพพัญญุเมขมนะคังศิราสานามามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงกล้าวซึ่งพระโลกนาถเจ้าผู้ทรงวลัย คือพระรัศมีข้างละวาง อันงามดุจแหล่งสอนของพระจอมสุริโยธิน มีช่อแห่งพระรัศมีมีที่พระอุณาโลม อันรุ่งเรืองดุจประกายฟ้าแลบ ทรงยังน้ำฝนคือทำให้เกิดมีข้าวกล้า คือความดีอันทรงนับแล้ว มีเมฆคือพระสัพพัญญูอันหาค่ามิได้ ปาโปปตาปะนะปะรังนะปะรันตะปันตัง อัจจันตสันตชนะนังชนะนังชนันคัง สัมภคสัมภปะปะกังสารนันชนะนัง สัพพาภิพุงทะสะพรังศิราสานามามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงกล้าว ซึ่งพระทศพลเจ้าผู้มีอันยังบาปให้เล่าร้อนเป็นเบื้องหน้า ไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน มีความเกิดอันระงับโดยส่วนเดียว ผู้เป็นชนกแห่งสังฆรัตนะเป็นยอดของชน ทรงขจัดโทษเศร้าหมองทั้งปวงเสียเป็นสรณะของชนทั้งหลายเป็นใหญ่ในธรรมทั้งปวง สุตะสุขะตมะมิตาพุทธิงโลกนาทังตมิตวัง กุสลมุปจิตตยันเตนะเตสุชุสเทนะ วิระยมุตปนายตัน คทุกภิกขทุกขา วิปุระสริระธาราวัสสิโนโหตุเมฆา กุศลอันใดที่ข้าพเจ้านมัสการพระสุคตโลกนาถเจ้า ผู้ทรงมีพระปัญญานับไม่ได้ สร้างสมไว้แล้วด้วยเดชอันกล้าแข็งแห่งกุศลนั้น ขอโรคทุกพิษขภัย และทุกข์ทั้งหลายจงถึงความพินาศไป ขอเมฆอันเป็นสริทธาราอันไพบูลย์ จงยังให้ฝนตกลงมาเถิด สุภูโต จะมหาเท โล สุภูโต